เดี๋ยววันนี้นะคะ ป้าจะมาพูดเรื่องบั้งไฟพญานาคที่กำลังถกเถียงกันอยู่ว่าเป็นอ่าบั้งไฟขึ้นจากน้ำโขงจริง หรือว่าเป็นที่ลาวยิงมาแหกตาคนไทยนะคะ ฟังนะ ป้าเคยไปดูบั้งไฟพญานาค มาสองรอบ รอบแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รอบที่สองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ย ป้าตอนนั้นน่ะอยู่ฉะเชิงเทรานะคะ ก็ได้ ได้ดูหนังเรื่องบั้งไฟพญานาคนี่แหละ เออ ก็เลยอยากจะดู เออ ก็เลยไปดูนะคะ ไปดูก็สมัยนั้นนะ มันยังไม่มี อ่า ที่เขาสร้างอะไรกันเขื่อนน้ำซ้ออะไรเนี่ย เพราะว่าป้าไปไปปีห้าสี่มันมีที่นั่งคล้ายๆอัศจรรย์ลงไปในในน้ำโขง แต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ย ยังไม่มีทุกคนต้องมีเสื่อไปปู ไปปูนั่งดู จับจองพื้นที่จับจองทำเล ป้าก็ไปจับจองดูตั้งแต่สี่โมง เอาริมน้ำโขง เอาแบบว่าชัดๆจะๆเลยจะได้เห็นดูรู้ดีชั่วกันว่ามีจริงไม่มีจริงนะ อืม ปูห่างจากน้ำโขงขึ้นมาหนึ่งเมตรนะ ก็นั่งอยู่อย่างนั้นแหละจนมืด พอเริ่มมืดก็ ไม่แน่ใจว่าถึงทุ่มหรือยังแต่ก็มืดอ่ะ เออ และทีเนี้ย ก็นั่งดูกันอยู่ ลูกแรกก็ขึ้นห่างจากป้าไปเนี่ย ประมาณ ห่างลงไปในน้ำนะ ประมาณ เกือบเกือบสองเมตรนะ แต่ก็ได้ยินเสียงดังฟึบก่อน ฟึบเหมือนเราแบบว่า เปิดขวดอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ เสียงประมาณนั้นเหมือนเราปวดเปิดขวดโค้กอะฟึบขึ้นมาเงี้ยใช่ไหม แล้วก็มีลูกไฟเนี่ยผุดผุดขึ้นมาจากน้ำเลย ผุดขึ้นมาแล้วก็สูงประมาณสองเมตรเนี่ย ขึ้นมาเหนือน้ำแล้วก็ดับ วูบหายเป็นควันไปอย่างนั้นนะ ไม่ได้ไม่ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยนะ เป็นควันวืบจางหายไป อืม คนก็เฮกันลั่นเลยนะ เออเชียร์เขาบอกว่าให้เชียร์ให้เชียร์จะได้ยิงเยอะๆ พอผ่านไปอีกสักพักหนึ่งนะ ผ่านไปสักพักหนึ่งก็ขึ้นแนวระนาบเดิมแต่ขยับที่ไปนะ ขยับที่ออกไปอีกประมาณ วาหนึ่งวากว่าเนี่ย เออ ก็ขึ้นมาอีกลูกหนึ่ง อันนี้สูงขึ้นหน่อย สูงประมาณสามเมตร แต่ก็ยังได้ยินเสียงดังฟึบเหมือนกันนะ สรุปนะ ป้าเห็นขึ้นมาใกล้ๆหน้าที่เห็นชัดเจนเลยว่าผุดขึ้นมาจากน้ำเนี่ยสามเมตร แต่วันนั้นนะ นับกันได้นะ บั้งไฟขึ้นมายี่สิบสามลูก และก็ฝนตกมาหาใหญ่รถลาติดหล่มวันนั้นน่ะ ป้าก็อู้เสียดายดูได้น้อย เราต้องหนีฝนกันก่อนนะคะ เลยว่ามีโอกาสก็จะไปดู แล้วก็ได้ไปดูอีกครั้งหนึ่งปีห้าสี่ ส่วนปีห้าสี่เป็นยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าต่อในคลิปต่อไปนะคะ